จุดสำคัญก็คงต้องดูเหมือนเรียกว่านะทยอยไปทีละมุมนะครับงั้นช็อตแรกที่เราเข้าไปรับเนี่ย แนว stop ควรจะไวหน่อยคำว่าไวหน่อยก็คือเช่นคุณซื้อใกล้ๆ 1,600 ต่ำกว่า 1,600 ลงมาเนี่ย ผมขอหนีส่วนที่ผมเพิ่งเข้าไป
อาจารย์เปรมสุขครับ เรื่องของการวางแผนการเทรด นะมันเป็นสิ่งที่จำเป็นในทุกสภาวะตลาดและยิ่งตลาดผันผวนเนี่ยยิ่งมีความจำเป็นนะเช่นเดียวกันนะมีจุดซื้อมีจุดขายแล้วก็ต้องมีจุด
ครับ
stop loss อย่างน้อย 3 จุดต้องมีในแผนเบื้องต้นคำถามคือว่าในยามตลาดค่อนข้างผันผวน และก็ยังเป็นขาลงแม้จะมีลุ้น Technical Rebound อยู่บ้างเนี่ย เราควรกำหนดจุด Stop Loss อย่างไรจึงไม่โดนคัดบ่อยๆจึงไม่ต้องหลุดบ่อยๆและก็ยังคงสามารถรักษานะพอร์ตของเราไม่ให้พอร์ตแตกได้ควรมีหลักในการตั้งจุด Stop Loss ในตลาดผันผวนแบบนี้ยังไงได้บ้างครับอาจารย์เปรมสุขครับ
โอเค <coughs> จุดสำคัญก็คงต้องดูเหมือนเรียกว่านะทยอยไปทีละมุมนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่ตลาดขยับขึ้นสมมติผมเทียบเคียงกับตัวภาพในปัจจุบันแล้วกัน ตอนที่หลุดแถวๆ 1,600 เราก็บอกสัญญาณดูไม่ดีนะมันจาก 1665 เราลุ้นรับแถว 1,600 งั้นช็อตแรกที่เราเข้าไปรับเนี่ย แนว stop ควรจะไวหน่อยคำว่าไวหน่อยก็คือเช่นคุณซื้อใกล้ๆ 1,600 ต่ำกว่า 1,600 ลงมาเนี่ย ผมขอหนีส่วนที่ผมเพิ่งเข้าไปคำว่าเข้าไปเช่นเราขายที่ 1665 รับแถว 1,600 หลุด 1,600 คุณเข้าไปซื้อเพิ่ม 20% ตรง 20% นั้นขอล็อกความเสี่ยง Stop Loss ไว้ก่อนเพราะ downside ข้างล่างมันเริ่มกว้างขึ้นพอมันกว้างขึ้นเสร็จเนี่ย step ถัดมาคงต้องมองเขาเรียกว่านะไม้1ผ่านไปละก็ต้องมีไม้2ไม้3อย่างที่ว่านะครับไม้2คุณมองว่าหลุด 1,600 คุณมอง 1,550 งั้นตอนนี้ลงมาถึงละก็ตรงนี้ก็เป็นแนวที่เข้ารับเพิ่มแล้วก็ step สุดท้าย low เดิมของเขาเลยถ้าดูจากภาพนี้มันก็อยู่สักประมาณ 1,520 ถ้าเอาเมื่อสักครู่นี้ก็อาจจะบอก 1530อันนี้แล้วแต่ถ้าเกิดระวาง short ไว้ได้แถวนี้ 1,500 แล้วก็แนวสุดท้ายที่ 1,520 งั้น2แนวเนี้ยเราก็ใช้เป็นแนวแบ่งซื้อเพิ่มได้ถ้ายืนไม่อยู่หลุดทำ low ก็อาจจะต้องยอม cut นะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่มองไว้ก่อนงั้น step แรกจุดแรกหลังจากที่เราขายทำกำไรนั่นคือโชคดี หุ้นเป็นไปตามที่เราคาดถึงเป้าที่เราวาง ลงมาแถว 1,600 เราก็ซื้อลุ้นดีดตัวกลับขึ้นมาใหม่ยืนไม่อยู่ตรงนี้เป็นจุดแรกควรจะรีบ cut ไวถูกไหมครับเพราะว่ามันลงมาถึงแนวรับแล้วมันไม่เด้งนะครับก็ไปหาแนวรับถัดไปตอนนี้ถ้าถามว่าโหลดของมันเป็นไง ถึงจะหลุด 1,550 ในความรู้สึกผมนะผมก็ยังขอลุ้นอีกสักทีแถวฐานเก่าก็คือเวทไม้2ไม้3เนี่ยซื้อแล้วขอดูถือหน่อยถ้ายืนไม่อยู่ค่อยๆยอมนะครับงั้นในกลยุทธ์ผมมักจะมองประมาณนี้นะ ไม้แรกก็คือซื้อแล้วมีวินัยสุดๆเลยถ้าหลุดขอคัดไว้ก่อนเพราะแนวถัดไปมันตั้ง50จุดเนี่ยจาก 1,600 ลงมาที่ 1,550 ถูกไหมครับแต่แนวหลังจากเนี้ยต่อให้หลุด 1,500 มันลงไป 1520 มันแค่30จุด ถ้าซื้อถัวทั้ง2แนวเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่เรียกว่าเซ็ตถอยลงมาไม่ได้ทำโลใหม่อาจจะมีการฟื้นตัวกลับแต่ถ้ายืนไม่อยู่ประเมินภาพตรงนี้ที่เราตีไว้ทั้งแนวฟิโบหรือกรอบแนวด้านล่างก็แล้วแต่เนี่ยอาจจะต้องปรับค่าอีกครั้งหนึ่งเช่นเป็นภาพกรอบกดตัวของแนวใหญ่ๆงั้น
ครับ
downside มันจะเริ่มลึกขึ้นก็ค่อยๆวางไปทีละช็อตงั้นดูตอนนี้ความเสี่ยงใกล้สุด 1,550 งั้นแถวนี้มันยังไม่จำเป็นต้องหนีหรือ cut ถูกไหมครับงั้นไข่ช่วงเช้าลงมาแล้วยังไม่หลุดดีดตัวกลับขึ้นมาก็ถือว่าวันนี้ได้มาละ20จุด คุณก็ยังโฮได้อยู่แล้วก็ลุ้นขึ้นไปชนแนวต้านที่เราว่าได้หรือเปล่าแต่ถ้าหลุด 1550 ลงมาก็เหลือไม้สุดท้ายที่จะรับเพิ่มก็แถวโลเก่าแล้วกันสักประมาณ 1,520 แถวนั้นนะครับงั้นกลยุทธ์ก็คงว่าส่วนแรกไม้แรกมีวินัยหน่อยไม้2ไม้3เราเวทเพื่อลุ้นภาพที่ใหญ่ขึ้นอันนี้ก็ต้องเผื่อเรียกว่าให้ช่วงที่มันกว้างหน่อยไว้ก่อนครับผม
ครับ ครับถ้าเป็นมวยก็มวยจังหวะฝีมือเลยนะครับอาจารย์เปรมสุขมีทั้งแย็บมีทั้งถอยมีทั้ง
ถูก ใช่ใช่ครับผม
หมัดเก่ง ฮุกเอาให้น็อก <laughs> มีหมดเลยครบเครื่องเลย <laughs> นะครับตามนี้
ประมาณนั้นนะครับ ครับ step แรกก็คุบวงในใกล้หน่อยถ้าไม่ใช่ก็ต้องรีบตีจากออกมาก่อนพอเราเริ่มห่างเนี่ยหมัดแย็บก็อย่างที่ว่ามันอาจจะไม่ได้หนักมากแต่ว่าอย่างน้อยๆช่วงในการรับมันมีจังหวะให้เราได้
ตัวอย่างชัดมาก
return ได้กว้างขึ้นนะครับแต่ถ้ายังยืนไม่อยู่ก็ขอเรียกนะขออยู่ในมุมแล้วกัน
ครับ
<laughs> ไม่ออกไปชกก็ขอดูท่าก่อนว่าตลาดมันไม่จะเป็นอย่างที่เราคาดเนี่ยแนวถัดไปมันอยู่ประมาณไหนแล้วค่อยมาว่ากันใหม่นะครับผม
ครับ ครับเพราะฉะนั้นจะต่อยแบบหมัดเดียวน็อกในภาวะตลาดแบบนี้เนี่ยน่าจะไม่เหมาะแล้วนะมันต้อง
ใช่
มีทั้งแย็บมีทั้งถอยมีทั้งขวาตรงหรือหมัดฮุกเตรียมไว้ด้วยนะครับนะต้องพลิ้วพอสมควรเลยในภาวะตลาดแบบนี้นะครับนี่เป็นตัวอย่างและหลักการนะครับ
ครับ
Money Plus Online 009 เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยากมันมีโอกาสในการทำกำไรไหมมันมีโอกาสในการแก้ตัวไหมมันมีโอกาสในการเอาคืนไหมในยามที่ตลาดถูกมองว่าเป็นขาลงเนี่ยครับอาจารย์ป๊อป
ครับมันมีโอกาสนะครับแต่ว่ามันก็ ถามว่าโอกาสเนี่ยนะครับมันก็ต้องมาพร้อมกับความพยายามที่เพิ่มขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าเวลาถ้าตลาดมันขาลงเนี่ยมันก็แสดงว่าหุ้นโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันมักจะเป็นภาพของการปรับลงมากกว่าปรับขึ้นนะครับเราต้องทำการบ้านมากขึ้นต้องอ่านข้อมูลมากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ทำการบ้านเลยนะครับถ้าไปฟังตามคนอื่นนะครับบอกตัวไหนดีก็ไปซื้อตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เทรดแบบถี่เนี่ยนะครับผมว่าถ้าในยามตลาดขาลงเนี่ยนะครับสุดท้ายไปไปมาๆเนี่ย มันก็ square นะครับเดี๋ยวก็กำไรเดี๋ยวก็ขาดทุนเดี๋ยวก็กำไรเดี๋ยวก็ขาดทุนนะครับสุดท้ายมันจะไปขาดทุนค่าคอมซะด้วยซ้ำ
นี่คือเล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยาก Money Plus Online 009 นะครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมช่องทางเดิมช่องทางเดียว Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ แล้วก็ขออนุญาตย้ำนะครับ Money Plus Online 011 เจาะหาหุ้นพันแกร่ง Super Strong Signal มาดูกันครับว่าเนื้อหาสาระกลยุทธ์และความรู้ที่เรียนจะนำมาปรับใช้ในการที่จะทำกำไรในตลาดหุ้นที่มันแกว่งสะสมพลังแบบนี้ได้อย่างไรนะครับเค้นเอาความรู้ที่เราได้จากหลักสูตรนี้มาดูนะครับว่าจะนำมาใช้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในภาวะตลาดแบบนี้ได้อย่างไร โดยท่านอาจารย์ป๊อปคุณชาญชัยพันธาธนากิจนะครับ ประสงค์จะชมย้อนหลังก็เชิญนะครับ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัว อันนี้ก็ต้องบอกว่ากลยุทธ์ในการลงทุนเหมาะมากกับภาวะตลาดแบบนี้นะครับ ส่วน MP Shirt ตอนนี้มีนะครับ เบอร์ M เบอร์ L เบอร์ XL ไม่ต้องรอนะครับ สั่งมาก็ส่งได้เลยนะครับ เชิญนะครับ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ